สวัสดีครับเพื่อนๆมาเจอกับ TEE ประกันครับวันนี้ผมจะมาบอก เทคนิคในการเลือกซื้อประกันในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับสิ่งที่เราต้องดูเป็น อันดับแรกเลยนะครับที่เราเลือกซื้อประกันภัยรถในตอนนี้นะครับนั่นก็คือนะครับ ตัวความคุ้มครองทรัพย์สินบุคคลภายนอกนะครับ ทำไมผมถึงบอกตรงนี้ครับเพราะว่าตอนนี้นะครับ เพื่อนๆก็คงทราบแล้วใช่ไหมครับว่าในณขณะปัจจุบันนี้นะครับ รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย เริ่มมีเพิ่มมากขึ้นตามท้องถนนนะครับ และ อะไหล่รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็ค่อนข้างมีราคาสูงนะครับ หากเรานะครับทำประกันภัยรถของเรานะครับแล้วมีความคุ้มครองทรัพย์สินบุคคลภายนอกเนี่ย น้อยนะครับ นั่นก็เท่ากับว่าหากเรานะครับมีคู่กรณีบังเอิญเป็นคู่กรณีเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับ แล้วเกิดความเสียหายขึ้นมานะครับ และบังเอิญอีกเราเป็นฝ่ายผิดนะนั่นก็คือเราต้องรับผิดชอบ ซ่อมแซมให้กับรถคู่กรณีนะครับที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับแล้วอะไหล่ของรถยนต์ไฟฟ้าอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับก็มีราคาค่อนข้างสูงนะครับ เราจึงต้องตระหนักถึงตรงนี้นะครับว่าในส่วนตรงนี้ มันเพียงพอไหม อ่า ตอนนี้เพื่อนๆไม่ใช่ว่าจะซื้อประกันรถเนี่ยแล้วดูแค่เบี้ยประกันถูกแล้วนะครับ จุดนั้นเนี่ยครับเป็นจุดรองลงไปแล้วนะครับเพราะเนื่องจากตอนนี้เรามีการผ่อนด้วยได้นะครับ เราตรงนั้นก็มองมองมองรองลงไปรองลงไปนะครับให้มามองจุดสำคัญคือ ความคุ้มครองทรัพย์สินบุคคลภายนอกนะครับผมอยากให้มองตรงนี้เป็นหลักนะครับ เนื่องจากว่าหากตรงนี้เราไม่มี ความคุ้มครองตรงนี้เราไม่มีเพียงพอนะครับ หากมันเกินค่าเสียหายเนี่ยมันเกินจากความคุ้มครองที่เรามีที่เราซื้อไว้ตรงนี้นะครับ เรานะครับจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบส่วนต่างนะครับส่วนที่มันเป็นเกินมานะครับ เพราะฉะนั้นในการซื้อประกันภัยรถนะครับก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ย เช็คตัวนี้ไว้ก่อนเลยนะครับว่ามีความคุ้มครองมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำประกันชั้นหนึ่งนะครับตรงนี้มีความคุ้มครองค่อนข้างสูงอยู่แล้ว ทรัพย์สินบุคคลภายนอกก็ค่อนข้างสูงนะครับ แต่ถ้าประกันชั้นหนึ่งที่ มีเบี้ยประกันที่ ถูกรู้สึกว่าถูกกว่าผิดปกตินะครับเพื่อนๆต้องเช็คลิสต์ตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่า ความคุ้มครองทรัพย์สินบุคคลภายนอกเท่าไหร่นะครับ เบี้ยประกันที่เพื่อนๆเสียไปนะครับ เช็คตรงนี้ก่อนเลยนะครับ เช็คกับผู้ขายก่อนเลยนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ อ่ามั่นใจได้นะครับหากเพื่อนๆเช็คประกันกับผมนะครับผมจะต้องดูตรงนี้ให้เพื่อนๆเป็นหลักอยู่แล้วนะครับว่านี่นะครับเบี้ยประกันนะครับที่มันมีราคาแบบนี้นะครับเพราะว่าความคุ้มครองตรงนี้มีอย่างนี้แบบนี้แบบนี้นะครับซึ่งมัน cover กับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมานะครับตรงนี้นะครับ อ่าให้เพื่อนๆตระหนักตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ความคุ้มครองทรัพย์สินบุคคลภายนอกนะครับ โอเคนะครับหากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากแชร์ฝากติดตามนะครับแล้วก็ฝากช่องใหม่ของผมไว้ด้วยนะครับ TEE MITTARE นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย